สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ เรามาดูเกมนี้นะครับ เกมมือถืออีกแล้วนะ มาแนะนำกันนะครับ Mutiny หรือเปล่า ชื่อเกมนะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเกมแนวโจรสลัดนะครับ มาดูว่ารูปแบบ gameplay จะเป็นยังไงนะครับโอเค เปิดฉากมาแล้วก็สร้างตัวละครก่อนนะครับ เพศชาย ตัวนี้เป็นอะไร เพศชาย ทรงผมเหรอ เอาใบหน้า ใบหน้าอันนี้ ทรงผมนะครับเอ้ย นี่ก็เท่เลยนะ เอาแบบนี้แหละ แบบนี้เท่แล้วเนี่ย สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง โอเค ตามนี้ครับ แล้วก็มี skin color แล้วก็เป็นผมสีผมนะครับ confirm เลยแล้วกันนะครับ Sky ไนน์ ที วี นะครับ ชื่อ โอเค ตามนี้ครับ ไป เอาละครับ เปิดฉากมา มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็น เอ่อ Bird Eye View นะครับ เปิดฉากมาเขาให้เราทำอะไรกับคนนี้ ก็น่าจะคุยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ก็ไปตาม quest นะครับ มันจะมีไกด์นำทางอยู่นะครับ อ่ะ เก็บสิ่งของครับ อ่ะ take all นะครับ ก็คือเก็บหมดเลยนะครับ แล้วก็หยิบมีดมา ใช้ซะ โอเค ตัวนี้เป็นของ อ่า เป็นคำอธิบายแต่ละช่องนะครับ ตัวนี้มีอะไรห้า หายไปแล้ว โอเค ข้ามไปก่อนนะครับ อ่ะ ต่อมาให้เราคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้ก่อน complete นะครับ กดมา มีอะไรหนึ่ง อ๋อ เคลมนะครับ ยังมีอีกสองอันคืออะไร แป๊บนึงนะ หายไปแล้วสักครู่เดี๋ยวย้ายไอ้นี่ก่อน โอเคครับ อ่ะ ออกมาเขาจะให้ทำ เลเวล เลเวล level up นะครับ เป็นระบบ level up แป๊บนึง ขอดูก่อนนะ อ่า พวก damage ต่างๆนะครับ มันจะเป็นการอัปเดต damage speed ต่างๆ อืม โอเคนะครับ ต่อมา เขาให้มาที่เมนู craft นะครับ ให้ craft ขวานนะครับ ก็ใช้ทรัพยากรตามนี้นะครับ โอเค พอได้ขวานมา เราก็ไปที่ ตัวนี้เคมอโอเค อ่าหนึ่ง หายไป ต่อมา ทำตาม quest นะครับ เก็บหินนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆนะ เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บสมุนไพร โดยการใช้ขวานนะครับ ไม่มีออไม่ มันไม่ auto นะ ต้องกดค้างไว้นะครับ โอเค มีลูกสมุนมาด้วยนะสองคน เอาละนะครับ ต่อมาที่เมนู craft นะครับ มา craft pickaxe ครับ อ่าของเรามีนะครับ craft ได้เลย craft มือได้เลยนะครับ แล้วกดออกไป ต่อมามีอะไรขึ้นมา ตัวนี้ก็ ได้รับของเคลมนะครับ เสื้อผ้าหน้าผม โอเค ผ่านไป ต่อมานะครับ เขาให้ทำอะไร เก็บแร่นะครับ ละฟาร์มแร่นะ โอเค ฟาร์มแร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เกมมุม มองด้านบนนะครับ เป็น Bird Eye View นะครับ Complete นะครับ Stop คืออะไรวะ ทำไมต้อง Stop Keep all ไป ฟาร์มต่อ มาที่โต๊ะครับ เป็นการก่อสร้างครับไม่ใช่โต๊ะครับนะครับ อ่าซ่อมบำรุงบ้านนั่นเอง ตรงนี้น่าจะเป็นแคมป์ของเราแหละเนาะ มันเขาจะให้ฟาร์มวัตถุดิบมาเพื่อจะ อ่าซ่อมบำรุงบ้านหลังนี้นะครับ ประมาณนั้นนะ เรามาดู เครื่องหมายนี้ก่อน อันนี้จะเป็นอ๋อไกด์นะครับ เป็นการปิดเปิดไกด์ เป็นการปิดเปิด quest นะครับ โอเค เข้าใจแล้วนะครับ อ่า อัปเดต speed นิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ไปทำตาม quest ครับ เขาให้เราสร้างแคมป์ไฟนะครับ โอเคนะ ต่อมา ไปที่แคมป์ไฟอีกทีนะครับ แล้วก็กดใส่เชื้อเพลิงเข้าไป ปีเชื้อเพลิงกับเนื้อนะครับ เพื่อจะปรุงอาหารนะครับ กดครับนะครับ โอเค เรียบร้อยนะ กดออกมานะครับ เราก็จะได้ไปไหนแล้ว <laughs> อันนี้กางเกงนะครับ ใส่กางเกงหน่อย โอเค เป็นกางเกงละอืม เมื่อกี้เราคราฟอาหารแล้วมันไปไหนวะ ไม่เป็นไร อ๋อ มันยังอยู่ในกองไฟหรือเปล่า กดใหม่ อ่ะ เอาใหม่อีกทีสิ ครับปึ๊บ อ๋อ มันใช้เวลาครับ มันใช้เวลา มันยังไม่เสร็จครับ มันต้องรอก่อนนะ ประมาณ ยี่สิบกว่าวินะครับ อ่ะ รอก่อน รอก่อน มันใช้เวลาปรุงอยู่แป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้เราออกมาก่อน มันก็เลยอาหารมันยังไม่เสร็จนะฮะ โอเค เก้าวิ แปด เจ็ด เอาละครับ รอแป๊บหนึ่งนะ สามวิ อ่ะ เรียบร้อยครับ หืม เดี๋ยว ทำไมมันมีวินาทีเพิ่มมาอีกอะ cancel ไหมไม่ เดี๋ยวสิ เอ่อ ฟู้ด เดี๋ยวนะครับ รอก่อน มันปรุงนานขนาดนั้นเลยหืมมันใช้สองสามเหรียญด้วยนะ อ๋อ กดข้ามเลยดีกว่า อ่า เสร็จนะ ถ้ากดข้ามเสร็จไปแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน ก็น่าจะอยู่ที่กระเป๋าของเรานะ พูดถึง กดดูสิ ก็ไม่มีแฮะ อะไรครับเนี่ยหืมอืม ไม่เป็นไร มันหายไปไหนวะ <laughs> มันหายไปไหนวะ อาหารเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ เอาไป ไปทำตาม quest ต่อ ล่าสัตว์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตีเจ้าตัวนี้ โอเค หยิบเนื้อมา โอเค กลับไปที่เดิม ที่แคมป์ไฟนะครับ เอาลองทำใหม่อีกทีดิ ทำไมมันไม่ได้อาหารวะ ฮะ เดี๋ยวลองดูสิ อ่ะ ไม้ไม่พอ ขาดไม้ครับ ขาดไม้เราไปตัดไม้ก่อน ขวานพ่อขวาน เออ โอเค ได้ไม้มาละ เอ้า อ๋อ ต้องกดไปที่ตัวนี้ก่อน แล้วก็ครับ เนี่ย สามเหรียญเพื่อจะเสร็จนะครับ อ่ะ กดไปแล้วสามเหรียญเพื่อจะเสร็จ แล้วทีนี้มันไปอยู่ไหนวะ ไปอยู่ในนี้เหรอ เนี่ยมันก็ไม่มีนี่หว่า หืม มันก็ไม่มีนี่หว่า หรือว่ามันอยู่ในนี้วะ อ่ะลองใช้ดู อันนี้มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำ มันไม่ใช่อาหารครับ อาหารเราไปไหนอ่ะ ของใหม่หนึ่งอันคืออะไร อ๋อ เราเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะ สามตัวเราอะ เนี่ย เราเลือกบังคับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ทั้งสามตัว นี่ครับ โอเค เข้าใจแล้วนะ เพิ่ม damage หน่อย ไปต่อครับ มาที่โต๊ะครับ อ๋อ มันอยู่ มันมาอยู่ตรงนี้ มันมาอยู่ที่โต๊ะอาหารทุกคน มันมาอยู่ที่โต๊ะอาหารครับ น่ากิน เนี่ยครับ โอเค อ่ะพูดคุย complete ไป เคลมออไป ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมาเขาจะให้ทำการคราฟอะไร เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ ไปที่รูปบ้านนะครับ อ๋อ เป็นการสร้างชั้น ต้องอยู่ในตัวบ้านเหรอ ต้องอยู่ในตัวบ้านครับ โอเค อ่ะ ลองสร้างดู ฟืบมาสั่งเพื่อนให้ทำเปล่า เพื่อน เหมือนจะมารับของนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องมาทำเองป่ะ เอามันเสร็จไปแล้ว มันไม่ได้ มันไม่ได้นี่ นี่ไง store store all เนี่ย ขนไม้ มันเป็นที่ ที่เก็บไม้ครับ อันนี้เป็นที่เก็บไม้นะครับ โอเค เข้าใจแล้ว ต่อมา อ่า อัพหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ ดูแมปหน่อย ดูไม่ได้ฮะ มันให้กดโฮมอีกนะ มาสร้างตัวนี้อีกนะครับ อืม อ่า สร้าง ฟืบก็ให้ อ่า เสร็จ ลองไปดูว่ามันคืออะไร ครับ เป็น โอ้ย ไป สามเหรียญ ให้มันเสร็จ ครับอีก สามเหรียญ เฮ้ย มันครับเยอะจังวะ หืม เหรียญหมดก่อนพอดี ไม่เป็นไรนะ ให้หมดก็หมดนะครับ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นก็มารับ เคลมจากเพื่อนครับ โอเค ผ่านไป ต่อมา ให้ไปทำอะไรเนี่ย ดูก่อน มาที่ทะเล อ้าว มีการออกเรือด้วยเหรอ ไปที่เกาะนะครับ ใช้พลังงาน สิบห้า ไปดูครับ อ๋อ เมื่อกี้เราทำแพนะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ ลองดูแล้วกันนะครับ ไป กดไปเข้าสู่พื้นที่ครับ อ๋อ เราทำแพนี่ไงแพนะครับ แพตัวนี้ที่เรานั่งมาเมื่อกี้นั่นเอง ก็มาฟาร์มแหละเนาะ มาฟาร์มครับ ฟาร์มอะไรก็ฟาร์ม เว้ย เสือ เฮ้ย เอา Show me cross ไม่ เรายังไม่ เรายังไม่ออก เรายังอยู่ เสือก็เสือสิ กลัวอะไรอ่ะ กลัวเสือไง กลัวอะไรล่ะ เฮ้ย มันมีไอ้นี่ว่ะ มันมีเผ่าอยู่ตรงนั้นด้วย มันมีคนเลี้ยงเสือตรงนั้นด้วยครับ เฮ้ย ต้องระวัง นี่คืออะไร ไม่รู้แหละ มั่วไปก่อน Level up โอ้ย กล่องเต็ม ต้องฆ่าไอ้ตัวเสือว่ะ นี่ไง นี่ไง แตกสอง ต้องทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ ทิ้งไงอ่ะ อ๋อ กดถังขยะทิ้งไป confirm แล้วก็เก็บมา โอเคครับ ได้หนังมา แล้วก็ตัวนี้ เชือกครับ เชือก เอ่อ ขอทิ้ง ไอ้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เก็บเชือกครับ โอเค ประมาณนี้ นะ เฮ้ย เอาให้เก็บอะไรวะ สมบัติ โอ้ อืม เราไม่ได้เก็บของในตัวไว้เนาะ แต่ว่าไอ้พวกนี้ยังไม่เอาดีกว่า ไม่รู้มันใช้ประโยชน์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน อุ้ยมันมีเยอะเลย เฮ้ย เอาดิ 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 อุ้ย ไม้อะมันมีเยอะอยู่ ทิ้งไปก่อนแล้วกัน เก็บของแปลกๆไปก่อนแล้วกัน สีเหลืองก็เลยว่าหมู ขนก่อน อืม ไม่เอา โอเค ก็จะเว้ย สองตัวเลยเหรอ เอาดิ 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 อะไรมีดพังเหรอ ฮะ มันมีดพังว่ะ เนี่ย repair ได้ไหม ต้องเพิ่ม damage อีกว่ะ แบบเอาแบบ ฟันหนักๆนะ โอเค อุ้ย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินครับ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เล่นเพลินๆนะครับ กลับบ้านเราก่อน สิบห้า พลังงานนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครต้องการอยากจะเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับผม เป็นเกมแนวโจรสลัดนะครับ อาจจะมีเรือเพื่อออกไปล่า สมบัติหรือว่าอาณานิคมต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเจอคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจจะเอามานำเสนอกันอีกครั้งตาม เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ตามนะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม